กูอยากรู้ว่ามันจะเป็นตะคริวจริงหรือเปล่า
โอเค โอเคจานเดี๋ยวพาไปเที่ยวน้ำพุ ยับเลยวะ เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ
ไม่ได้
No score เหรอ No score Change color hair นะ hair
Color blue
เชงเชงเชง
No change No change No change จั่ว
อะไร นักเลงจะไปตีเขาเฉย
No change
ลูกจะไปตีเขาเฉย
เป็นไงครับเกมวันนี้
เกมวันนี้ตะคริวขึ้นครับเอ้ยไม่ไม่ไม่ตะคริวไม่ได้ขึ้นครับ ปืดปืดปืดครับปืดจะมากระโดดครับจะมากระโดด
ไอ้ที่จับไปปลายฐานนี่ไม่ได้ตะคริว
แต่ที่ไปขายไปถุงเท้าถุงเท้ามันปิ้นขึ้นมาถุงเท้าผมเลยเอาขยับถุงเท้ามาใส่เท้าครับ
เกมนี้รู้สึกยังไงบ้างสำหรับ
วันนี้ก็รู้สึก บรรยากาศมันอบอ้าวนะครับผมบรรยากาศบ่มันบ่มันบ่รวงครับบ่รวงมันนี้เขาหายใจยากแบบมันกะเมื่อยเมื่อยผิดปกติครับ แต่ แต่กับมันดีครับมันดีดีแต่เขาได้ประตูก่อน
นี้เอาให้แฟนบอล
มอยแฟนบอลครับผมมอยแฟนบอลครับผมยังไงก็
สามแต้มนี้ก็ขอให้แฟน
สาม แต้มนี้ก็ผมก็ขอให้ขอมอบให้ สามแต้มนี้ผมก็มอบให้แฟนบอลครับผมที่เข้ามาเชียร์ KHONKAEN UNITED ครับแต่ว่าสัปดาห์หน้าครับมันแน่นอนครับวันที่สามครับผมเจอกันครับอยู่ที่สนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่นครับผม Fighting
เดี๋ยวกูอยากรู้กูอยากรู้ว่ามันจะเป็นตะคริวจริงหรือเปล่า
บอกคุณด้วยบอกมันปืดพี่
ผมโดนละ
เฮ้ยมึงสิเป็นตะคริวอีหลีป่ะเนี่ย
อีหลีครับอีหลีอีหลี
คันบ๊อบฟิตเนส ต้องเขาคอร์สพิเศษแล้วเนี่ย
ฟิตฟิตครับฟิตฟิต
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ต้องซื้อเครื่องอัน เสียสนให้ผมเนี่ยเสียสนดำหน่อยเนี่ย
เอามาซูซีไซบอ
ใส่ใส่ผมใส่ผมใส่ เสียสนหน่อยครับเสียสนหน่อย วัดมาจากวัด
โอเคสุดยอด
ครับผม